สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน มาทำเนี่ยมาปักเบ็ด มาปักเบ็ดไม่ใช่มาทำ ปักเบ็ดที่สระ ทำที่ปักเบ็ดครับ ผักบุ้งทั้งหมดครับ ปักเบ็ดเอาปลาช่อนครับ ปลาช่อน ทำที่ปักเบ็ด วันนี้ไม่โดนครับวันนี้ ไม่ได้ใส่ครับเมื่อคืนเมื่อวาน ทำที่ปักเบ็ด กวาดให้เกลี้ยง เหยื่อของเราจะเป็นเหยื่อปลาครับ ปลากัด ปลากัด ปลากัดกับปลากระดี นี่จะเป็นปลากัดก่อน เป็นปลากัดครับ ตกน้ำ ปลากัดกับปลากระดีครับ ที่กว้าง ปักเบ็ด ไปดูกับดักก็ได้ตัวหนึ่งครับ ได้หนูทองขาวตัวหนึ่ง ได้หนูนาตัวหนึ่งครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ตั้งกล้องก่อนเด้อ กล้องจะล้มครับ เหยื่อหายหมดครับนี่ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเหยื่อใหม่อยู่ เดี๋ยวทำ ที่ปักใหม่ ทำที่ปักใหม่ครับทำตรงนี้ ทำที่ปักใหม่ นี่เป็นหอยปลังครับหอยปลังไม่ใช่หอยเชอรี่นะครับเนี่ย เหยื่อปลาเราจะเป็นปลากัด ก็ปักไป 4-5 หมายครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกับดักนี่ก่อน ว่าจะโดนไหม <coughs> กับดักตัวนี้ครับ ตั้งกล้องก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ ตั้งกล้องก่อนจะตั้งได้ไหม หรือไม่ได้ นี่ครับ ดูกับดักนี้ จะโดน ไปไหม โอ้โดนปลาไหล โดนปลาไหลตัวหนึ่งครับ โดนปลาไหลตัวหนึ่ง ไม่รู้จะเอามันได้ไหมไม่เอาที่ใส่มา โดนปลาไหลตัวหนึ่งครับ กับดักผม กับดักผมโดนปลาไหลตัวหนึ่ง โอ้ยกล้องล้ม ขอโทษขออภัยครับ โดนกับดัก กล้องล้มครับ ใส่ตะแกรงมองเลยครับ ตรงนี้เนาะ โดนปลาไหลตัวหนึ่งครับ จะต้องเอาออกก่อนเดี๋ยวมันออกได้ครับ หาอยู่หากินครับ ปลาไหลอยู่ที่บ้านก็แม่ยังกินไม่หมดครับ ไปหาเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ หาเพิ่มมาเรื่อยๆ ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว ตัวนี้ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับตัวนี้ ไปแล้วไปแล้ว เลื้อยเก่งมากนะ ไปแล้วไปแล้ว เก่งมากตัวนี้ เดี๋ยวใบไม่ไล่ รูดใบไม่ไล่มาก่อน เก่ง ไปแล้วครับ ได้หนึ่งตัวเดี๋ยวจับก่อน จับย่างจับปลาไหลครับ นี่ครับตัวนี้ ตัวนี้ ไปแล้วครับ นี่ หนึ่งตัว ได้หนึ่งตัวครับ ไว้นี่ก่อน เอาปลานี่ก่อนปลากัดก่อน ปลากัดใส่เบ็ดก่อน ว่าได้กี่ตัวครับปลากัด ปลากระดี กระดีธรรมชาติธรรมชาติ ผมจะเอาปลากัดตัวเล็กก่อน ก็ดีตัวใหญ่ครับนี่ ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ เดี๋ยวไปปักที่เดิม นี่ครับที่เดิมไปใส่ที่เดิมกลับไปที่เดิม ปักที่เดิม สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ จะมาปักที่เดิมเลยครับ สวัสดีนะครับ กระดี่ตัวเล็กครับ เดี๋ยวไปเอา อันนี้น่าจะปล่อยครับตัวเล็ก ตัวเล็กนี้ปล่อยครับ จอม ปล่อยไปครับ นี่เราจะมาอีกหมายหนึ่งครับ เอาลูกปลาก่อน ตัวเล็กตัวนี้ตัวเป็นตัวเมียนะ มาอีกหมายนี้ครับ เหยื่อ หายหมดกินหมดเกลี้ยงเลย ปักอีกหมายนึง ใส่ไปหลายหมายครับ หมายนั้น ไม่รู้ว่าปลาตัวใหญ่กินขาดไปหมดครับ เบ็ดขาดไปเลยครับ สายหลุดสายขาดไปเลย หมายหนึ่ง ได้ปลาไหลตัวหนึ่ง วันนี้นะครับ หมานอยู่ นี่ครับ ได้ไปตัวหนึ่ง กลับบ้านก่อน ยังไม่ทานข้าวเช้าเลยครับ ไม่รู้กี่โมงครับตอนนี้ ใส่ไปหลายหมายอยู่ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ชีวิตบ้านๆหาอยู่หากิน แบบนี้แหละ ไม่ได้ซื้อ ได้ตัวหนึ่งสองตัวก็อิ่มแล้วสองแม่ลูกครับ ขอบคุณพี่ทุกท่านครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ